คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงนะ เอาเป็นว่านะ ตอนแรกอะลุงเข้ามาปุ๊บนะ จะมาโฟกัสที่ Lucky Time นะ แต่มาเจอเกมใหม่นะ ชื่อก็ Dragon Quest เลยนะ วัยรุ่นยุค 90 แบบลุงอาจจะมีเกมเกมหนึ่งเว้ย เกมใน คอนโซลเนี่ยเป็น Dragon Quest นะ ลุงชอบมากเลยนะ มาสล็อตเกมใหม่ชื่อนี้ก็โดนใจแล้วนะ ก่อนจะเล่นกันลุงบอกว่านี่ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะมาเล่น Lucky Time นะเข้ามากะว่ามาดู Lucky Time หน่อยแล้วกัน Lucky Time รอบเช้าเมื่อกี้แจ้งมาแล้วนะ โอ้โหพี่นาต้าเข้ามานะ เพิ่งได้ไปเองนะเป็นว่าขอข้ามก่อน Lucky Time นะ เดี๋ยวจบเกมใหม่เดี๋ยวจะมาลองเลือกนะ น่าจะเล่นเกม The Yacht เนี่ยดูว่ามันจะมาเพิ่มอัตราการจ่ายเหมือนที่แจ้งไว้ไหมนะ ตอนนี้ขอเข้าไปดูเกมใหม่ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเล่น Lucky Time กันนะ วันนี้ยังไม่ได้ถอนทุนออกเลยเมื่อวานเหลืออยู่นิดนึงนะ 9,600 นิดนึงของลุงนะ บางคนอาจจะมองว่านิดนึงบ้านหรือเยอะชิบหายนะ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะ ลุงแบ่งออกมาเป็นส่วนที่เราสามารถ control ชีวิตได้นะ อย่าไปเปรียบเทียบกัน แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ มา เกมนี้นี่คืออะไรก่อน การันตีแน่เลยอ่ะ 1.5 เพิ่มขึ้นมา ไม่รู้นะ แน่นอนที่แน่นอนเป็นเกมสายปั่นมีแค่การันตีเพิ่มมาดูข้างในนิดหนึ่ง ดูว่ามันคำนวณยังไงนะ ตัวแพงก็เป็นพวกคนนะจำไม่ได้คนแพงที่สุด ปึ๊บ นี่คืออะไรก่อน ตัวนี้มันเป็นตัวแพงนี่หว่าไอ้ตัวผู้หญิง ไม่แน่ใจนะ ตัวคูณแบบนั้นแบบนี้สี scatter anti bet คำนวณจากซ้ายไปขวาไป ไม่มีอะไรยากหรอก ง่ายไปหมดอะสำหรับเราอะ ขอขยับกันที่ bet 50แล้วกันไป ปึ๊บหมุนมาปั๊บปั๊บแม่มาถึงก็3 scatter อ๋อมีสายซื้อมีเกมตอนแรกดูแต่ฝั่งนี้นะ ไปกดตรงนี้คำว่าซื้อมันหายไปเป็นเกมสายซื้อนะ ปึ๊บขอคำนวณสักนิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยมาขยับซื้อกัน สัญลักษณ์พวกตัวถูกแม่งดูไม่ดึงดูดเลยว่ะ ปึ๊บสุ่มมา เหี้ยอะไรเนี่ย ปกติเกมมันตกจากบนลงมาข้างล่างเกมนี้แม่งคำนวณเสร็จซ้ายไปขวา ปั๊บ สัญลักษณ์แม่งพื้นมันดูไม่เด่นว่ะ ไอตัวพวกตัวถูกๆดูยากเลยค่ะนี้ปั๊บ อ๋อพอคำนวณปุ๊บมันก็ แบ่งเป็น2ช่องด้วยนะ ถ้าเกิดคำนวณตัวแพงมันจะลุ้นตัวคูณเหรอวะหรือว่ายังไงวะเดี๋ยวลองดูตัวแพงนะ ตอนนี้ติดมาแต่พวกตัวอักษรก็เลยลุ้นแค่ตัวปกติ ลุงเดาว่าเป็นตัวพวกคนนี่น่า จะสุ่มแบบอีกแบบหนึ่งนะน่าจะไม่เหมือนกัน ปั๊บสุ่มซ้ายไปขวาก่อนตอนนี้ คนผู้หญิงไม่ติด ยังไม่ติดตัวแพงนะยังไม่ติดตัวแพงอยากให้โฟกัสที่ตัวแพงก่อน แอนตี้พอเพิ่มขึ้นมาก็ 1.5 นะก็เป็น 75ลองไป 75 เลย ปึ๊บมาหลายช่องเชียว ไม่ติด ปิดแอนตี้แป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันกินเยอะ 30 เป็น 45 ดีกว่า โฟกัสตัวแพงก่อนโฟกัสตัวแพงก่อน มันก็เติมใหญ่เลยนะ scatter ไม่มีอะไรนะไอแสงที่มันเข้าไปตอนมี scatter อะไรเอ้ย ติดตัวแพงมาแล้วเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ตัวแพงตัวหนึ่งมันสุ่มคูณจริงเว้ย ปึ๊บคูณ2มา ตัวแพงมันจะมาพร้อมกับสุ่มคูณใช่ไหม ปั๊บ ดูก่อนไม่มีลุ้นตัวอุ้ย ตัวคูณหลังจากเดี๋ยว รู้สึกว่าพอเป็น 1.5 มีคำนวณจะสุ่มตัวคูณมาด้วย ครับมีไหมตัวคูณ ปึ๊บ ตัวคูณมาไงวะ หรือว่าพอเป็น 1.5 มันโอกาสสุ่มตัวคูณมันมีวะ ปึ๊บ ไม่มี เดี๋ยวขอดูตัวเป็นคนนะถ้ามีคำนวณถ้ามีคูณอีกก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับคนเนี่ย วายเชื่อมยังไม่มีตัวคูณนะไม่มีคนสักคนเลย ปึ๊บ ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับคนเว้ยปึ๊บแม่3 scatter พอเปิดเทอร์โบถึงลงแบบน่าดูเว้ย ปึ๊บ ยังไงก็ต้องเปิดเทอร์โบไว้ลงมันกว่าเยอะ มาเยอะแยะไม่มีตัวคูณนะไม่มีคนเลยไม่มีคนไม่มีตัวคูณจริงด้วย เอาคิดว่าไม่มีคนน่าจะไม่มีตัวคูณปึ๊บมีไหมถุงไม่มีอีก มีไหมยังไม่มีอีกแม่งแต่ช่องเอาช่องเต็มที่ได้แค่นี้ไว้มีเต็มนะกูก็สงสัยว่าถ้าเกิดมันมาคำนวณเรื่อยๆมันจะหลุดจอถึงขนาดไหนวะสรุปว่ามีกั๊กนะแค่6แถวมั้ง5หรือ6แถวเนี่ยแหละ สุ่ม เป็นอะไรก่อนมีการสุ่มมีแรนดอมด้วยคูณ3คูณ3แล้วมันไม่มีคำนวณมึงจะสุ่มมาทำแมวอะไรวะ ติดไหม ไม่มีคนตัวเล็กนะไม่มีธนูนะ ปั๊บไม่มีตัวคูณ ปึ๊บวายเชื่อมนี่น่าจะมีตัวคูณไหมมีไหม ก็ไม่มีตัวคูณแม่งตัวคูณสุ่มว่ะสุ่มตัวคูณสุ่ม ตัวคูณสุ่มนะเมื่อกี้มีผู้หญิงมาก็ไม่มีคำนวณไม่มีตัวคูณ ตัวคูณเกิดจากการสุ่มโอเค ปึ๊บขอสุ่ม auto ไปเลย30หมุน bet 45เนี่ยไปเรื่อยๆไป ปึ๊บ คูณสุ่มคูณสุ่มสรุปว่าคูณมันจะสุ่มมาให้เอง นี่เทอร์โบแล้วยังดูช้าเลยปึ๊บมาเต็มกระดานมีสุ่มคูณไหมไม่มีวายเชื่อมไปต่อเอาดิแม่งสุ่มคูณมามั่งเดี๋ยววะไอ้เหี้ยไม่โผล่เลยดูดิมาตัวหนึ่งดิ วายเชื่อมอีกเอาดิขอสักรอบหนึ่งตัวคูณอะ ถุงเงินมาโอ้โหดอกนี้1,693เหี้ยอยากได้ตัวคูณ อยากได้ตัวคูณมึงมาหน่อยดิ มาอยู่เอาดิยังสุ่มติดมา1,852ใครหยับมาแม่งติดแต่ตัวถูก เอ้ยเต็มกระดานไอ้เหี้ยมาหน่อยดิ โอ้โหยังไม่ติดมึงดูดิตัวธนูอ่ะ ดอกนี้ตัวคูณไม่ต้องเหี้ยคำนวณอย่างรัวอย่างทีอ่ะ 2,308 บาท เอากับเขาไป เอากับเขาไปตัวคูณแม่งไม่ยอมมา 9,000 ไป กลับมาทุนกันเหมือนเดิมอีกทีหนึ่ง ปึ๊บยังมาอยู่ไม่มีสุ่ม แม่งสุ่มมากี่โมงกูไม่รู้เว้ย ไอ้เหี้ยดวงไม่ได้สุ่มเลยตอนนี้16หมุนไปกันต่อเดี๋ยวจบรอบนี้จะลองซื้อหน่อยละกันขอลองดูข้างในหน่อยว่ามีอะไรต่างจากข้างนอกมั่ง ก็โอเคเปลี่ยนแนวไปอีก จากที่แม่งคำนวณนะตกมาบนลงล่างอันนี้ซ้ายไปขวาเฉยเลย scatter แม่งเข้ายากว่ะ มีตัวคูณแต่คำนวณกูไม่มีจะมาเพื่ออะไรวะ โอ้เลอะเทอะมากเลยไอ้สุ่มคูณเนี่ย2ครั้งแล้วไม่ติดนะ โอเคเดี๋ยวจุดสังเกตต้องปิดซื้อก่อนถึงใจนี่ได้30 2,000 กว่าไม่3โอ้โหเกมนี้ซื้อแพงเหรอวะถ้าซื้อ10นี่700ซื้อครั้งละ1,000เหรอ ซื้อครั้งละพันใช่ไหมโอ้โหเกมนี้ซื้อครั้งละพัน ขอซื้อ 1,000 ก่อนดีกว่าขอลองก่อนขอลองก่อน scatter เรียงตำแหน่งสวยเชียวเป็นเกมแรกเลยมั้งที่ซื้อ bet 10 1,000 บาทนะปกติมี750กับ500นะรอบนี้ซื้อ 1,000 เลยเว้ย ไป คำนวณแรกไม่มีอะไรมีสุ่มคูณนะ สุ่มคูณมาเลยเว้ย ปั๊บปั๊บค้างไหมไม่ค้างสุ่มคูณมาอีกไหม สุ่มคูณมาต่อ ชายมั่งหญิงมั่งคืออะไรวะผู้หญิงคือถูกว่ะ คูณ2คูณ2ปึ๊บผู้ชายมาสุ่มต่อคูณ2ลงมา ปึ๊บเชื่อมมา scatter 2สุ่มทุกรอบคำนวณ สุ่มทุกรอบคำนวณที่หมุนปุ๊บมีสุ่มตลอดปั๊บรวมกัน11 100กว่า สุ่มทุกรอบใช่ไหมเอ้ยมาสุ่มอีก คำนวณไม่มีกูก็จะสุ่มเนี่ยไม่รู้จะสุ่มทำแมวอะไรนะ ปั๊บ11หมุนปึ๊บมี ไม่ออกมาแล้วว่าตัวคูณอุ้ยคูณ11ค้างอยู่ คูณ11ค้างอยู่เพิ่งสังเกตเห็นตัวคูณอีก สุ่มคูณมาอีกเอาดิใส่เป็นคูณ13สักรอบไม่คำนวณไม่มีนะคูณ13ใส่มาต่อก้อนโตต้องเห็น ตัวคูณคงที่นี่ว่าตัวคูณ fix เว้ยตัวคูณ fix เว้ย แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดคำนวณไม่มีตัวคูณมาในรอบมันจะใช้ไหมนะเดี๋ยวรอดูปั๊บ นี่คูณ13รออยู่ยังไม่มีคูณข้างบนนะดูว่าจะได้ใช้คูณ13ไหม คูณมาแบบนี้ได้ใช้เว้ย แบบโอ้โหคูณ20กว่าแล้วมึงคูณ28มา38 28บ้างรวมเลขก็ผิด532เอาเว้ย มาเว้ย มาเว้ยตอนนี้คูณไป30คูณ38ขอแค่คำนวณก่อนปั๊บคูณมา ไม่มีคำนวณเหี้ยจะเอามาทำไมนี่สะสมไหมไม่สะสมนะ ปึ๊บมา ไม่ได้ใช้นะต้องมาพร้อมตัวคูณแบบลัคกี้เนโกะปึ๊บ ต้องได้ใช้นะถึงตัวคูณ38จะติดทำงานขึ้นมา มึงมาดิสุ่มคูณออกมาดิโอ้โหอยู่ดีๆอย่างเงียบดิ สุ่มคูณออกมาตัวหนึ่งแล้วไปรวมกับคูณ38สองหมุนสุดท้าย มึงหายเลยเหี้ยตัวคูณกู สุ่มแบบไม่มีคำนวณเพื่ออะไรก่อนนี่ เหี้ยมาทั้งทีมาไม่พร้อมกัน เอาดิ โอเค การคูณเกิดจากการสะสมตัวคูณนะตัวคูณที่สะสมจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อมีการคำนวณที่มาพร้อมกับตัวคูณนะลักษณะเกมแบบนี้เล่นกันเป็นอยู่แล้วพวกเราอ่ะ1,000นะ 9,000 กลับมา 9,200 นั้นลุงขอปั่นข้างนอกดีกว่าอีก50หมุนเบ็ด50เอาสัก30หมุนไปก่อนไปการันตีไปด้วยคูณ 1.5 เพิ่มมา ปึ๊บ กินข้างนอกดีกว่ากินข้างนอกขอเล่นสักแป๊บหนึ่งนะเล่นให้รู้จักพอแล้วเดี๋ยวไปขยับเล่นเกมอื่นกัน ถามว่าโอเคไหมก็สนุกดีไปอีกแบบหนึ่งแปลกหูแปลกตาดี แม่งตัวคูณเนี่ยข้างนอกมาน้อยนะแต่ข้างในโอ้โหมาแล้ว คูณสุ่มมามั่งดิ สุ่มมามั่งดิตัวคูณนะอย่านิ่งดิ แหมนิ่งอีกกูอยากได้ตัวคูณข้างนอกมั่งอ่ะ วันนี้วันพุธเดี๋ยวน่าจะมีปิดปรับปรุงยังไงรอดูก่อนแล้วกันว่าลักษณะเกมเป็นยังไงนะถ้าเกิดอยากจะหาข้อมูลลักษณะเกมใหม่ง่ายๆนะลุงแนะนำเลยในกลุ่มมีนะเดี๋ยวก็มาคุยกันแหละว่าการจ่ายเป็นยังไงนะแล้วก็ลองดูถ้าจ่ายดีก็ตามกันไปแต่ตอนนี้แม่งลุ้นอินเทอร์เน็ตกูก่อนเถอะ เป็นอะไรนี่โอ้โหยืนสั่นเป็นเจ้าข้าวเลย ดูมันสั่นดูมันสั่นดิโอ้โหเจ้าเข้าจริงๆไว้ตัวนี้ อ่ะ reload ก็ไม่ได้เว้ย หรือว่าแม่งต้องให้กูจบเท่านี้ พอกูจบเท่านั้นน่ะมึงมาเลย ปั๊บอีกสักรอบไหมขอคำนวณแบบมีตัวคูณหน่อยดิ ยังไม่ติด ดูที่จบ50หมุนนี้จาก 8,000 ไอ้ 9,600 จะเหลือเท่าไหร่กันหรือว่าจะได้เพิ่ม ขยับกันก่อนแม่งตัวคูณไม่ลงพูดถึงตัวคูณมาเลยกูได้ใช้แล้ว55คูณ210แล้วตอนนี้110ไม่พอ160แล้ว คูณมาอีกดิ คูณมาอีกคูณ4มา ปึ๊บคำนวณแม่ไม่ติดคูณ4เอามาก่อน320สวย คูณข้างนอกได้ใช้แล้วกูบุญตากูแหละมากล่องสุ่มตัวคูณออกมาหน่อยเว้ย ปั๊บ13หมุน หวังเข้าฟรีเกมนี้โอ้โหเต็มกระดานดีจังเลย เหี้ยตัวคูณไม่มีสุ่มโอ้โหสุ่มมาดิสุ่มคูณมาดิจังหวะนี้แม่ตัวคูณไม่สุ่มมาให้ไอ้เหี้ยไม่ออกมานะจังหวะแบบนี้ มาโอ้โหตัวแพงซะด้วย ตัวแพงซะด้วยได้รอบเดียวเองตัวแพง ออกสัก 8,000 เถอะคำนวณให้หน่อยมาสุดท้ายคำนวณหน่อย แหมไม่คำนวณนะหายไป1,000 กว่าบาทไม่เป็นไรถือว่ามาลองเล่นลองรีวิวกันดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวลุงขอไปรอดูข้อมูลจากในกลุ่มก่อนแล้วกันว่าลักษณะตัวเกมเป็นยังไงจ่ายดีไหมแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะถ้าคำนวณแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการสุ่มตัวคูณไง ติดจังหวะดีๆมานี่น้องๆพี่นาต้าเหมือนกันนะเกมโปรดลุงอ่ะเล่นได้เล่นได้เกมนี้ถือว่าให้คะแนนเกินครึ่งเลยถ้าเกิดจะเล่นนะแต่ยังไงรอดูหลังปิดปรับปรุงหน่อยกันว่าอัตราการจ่ายเป็นยังไงนะเดี๋ยวลุงขอไปจัด Lucky Time กับเรือยอชต์ต่อเลยแล้วกันนะก็ติดตามดูได้เลยนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะจ๊ะโอเคไปละบ๊ายบาย